สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Infinix Hot หกสิบ Pro Plus ครับ เขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง Infinix เลยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้ทุกคนดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าแบตเตอรี่ที่เล่นจนหมดเกลี้ยงเนี่ยชาร์จไปเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ผมเอาออกมาจากตัวกล่องนะครับผม ตัวนี้เขาก็มาพร้อมกับหัวชาร์จอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นหัวชาร์จที่ชาร์จได้เร็วเนาะและเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับ เจ้า Infinix Hot หกสิบ Pro Plus เนี่ยก็เป็นสมาร์ทโฟนที่แบบว่า โอ้โห จอโค้งที่บางที่สุดในโลกเลย แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยยัดแบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์มาให้ครับทุกคน ตัวเครื่องบางมาก แต่ว่าในนี้เนี่ยคือมีแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอึดมากด้วยเนาะ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไป setup สายก่อนนะครับ โอเคครับ เราก็ setup สายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับผม ขออนุญาตจับเวลาครับ ก็แน่นอนครับ เจ้า Infinix Hot หกสิบ Pro Plus เนี่ยก็เป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่คนให้ความสนใจเยอะเนาะ ราคาค่าตัวนะครับก็ประมาณ หกพัน กลางๆครับทุกคน เปิดมาก็น่าจะใกล้เคียงกับ รุ่นก่อนหน้านี้ของเขานะครับ ในตัว Hot ห้าสิบ Pro Plus นะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะได้ตัวเครื่องที่บาง แล้วก็อัพในเรื่องพวก ซี พี ยู พวกชิปมาใหม่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็เมื่อกี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยในเรื่องตัวระบบชาร์จของเขานะ เขาก็จะมีในส่วนตัว เอ ไอ แบบมาปรับการใช้งานตัวเราในเรื่องการชาร์จของเราด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าตั้งค่าของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างสำหรับในเรื่องการชาร์จเนาะ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีครับ เพราะว่าตัว Hot ห้าสิบ Pro Plus อ่ะก็เปิดตัวมาในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคนก็ยังมาถามหาอยู่นะ แล้วก็ยังขายดีเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆของทางแบรนด์ Infinix เลยนะครับ อืม ด้วยสเปคด้วยราคาที่ผมว่า มือถือที่เปิดมาในเหรียญราคาเดียวกันเนี่ย ผมว่าเขาให้มาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ได้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เป็นจอโค้ง AMOLED อย่างเงี้ยครับ สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ ชิปก็เป็นตัวใหม่นะ เป็นตัว MediaTek Helio จี สองร้อย ครับ ก็เป็นตัวแรงครับ คะแนน AnTuTu อยู่ในระดับประมาณ สี่แสน กลางๆ ก็ใช้งานได้ลื่นไหลแน่นอนครับ รวมถึงการเล่นเกม ลำโพงคู่ เจ บี แอล ด้วยครับ อืม ก็ถือว่าสเปคครบครับ ตัวนี้ผมมีโอกาสได้ลอง test การเล่นเกมไป หนึ่ง ชั่วโมงนะ เขาใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับ feeling ในการเล่นเนี่ยคือลื่นไหล smooth ดีมากครับ ตัวเกม อาร์ โอ วี ตัวเกม พับ จี ตัวเกม Free Fire เนี่ยเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับ ถ้าเราแบบอยากจะ ให้มันแบบไอ้นี่กว่านี้ผมว่าก็แนะนำให้ปรับให้มันอยู่ในระดับที่แบบเหมาะสมเนี่ยเล่นได้ลื่นแน่นอนครับ แต่ปรับสุดก็เล่นได้ลื่นครับ ตรงนี้เขาก็จะมีในส่วนการชาร์จแบบเนี่ยครับ การชาร์จอัจฉริยะเนาะ การชาร์จอุณหภูมิต่ำเนี่ยก็คือ แรงดันไฟฟ้าครับ มันจะเข้าไม่เยอะ อัจฉริยะเนี่ยเขาจะเลือกให้นะครับ แต่ถ้าเราแบบอยากจะชาร์จเร็วเลยเนี่ยมาตรงนี้เลยครับ เปลี่ยนเนี่ยครับ กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ยเป็นชาร์จเร็วได้เลย เขาก็จะแบบเนี่ยเปลี่ยนสีด้วยเนาะมันก็จะวิ่งวืดวืดวืดไปเลยนะครับเนี่ย Super Charge Max สี่สิบห้า วัตต์ครับทุกคน แล้วก็ในส่วนตัวตั้งค่าของเขาเนี่ยให้ทุกคนมาดูนะครับแบตเตอรี่แล้วก็การประหยัดพลังงานครับ แล้วก็มาสุขภาพของแบตเตอรี่แล้วก็การชาร์จครับ ความเร็วในการชาร์จ การชาร์จอัจฉริยะ การชาร์จอุณหภูมิต่ำ ก็ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกอุณหภูมิต่ำเนี่ยก็คือชาร์จไม่เร็วหรอกเพื่อยืดอายุในส่วนตัวแบตเตอรี่เนาะแล้วก็เลือกไว้ที่แบบการชาร์จอัจฉริยะแนวกันนะครับ เพราะว่าในหน้าจอเมื่อกี้เนี่ยเราเลือกไว้แบบชาร์จเร็วแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยครับแล้วก็จะมีในส่วนการชาร์จแบบไร้สายอยู่ตรงนี้นะครับ ย้อนกลับแบบไร้สายอย่างเงี้ย การชาร์จแบบบายพาสแล้วก็ป้องกันความปลอดภัยระหว่างการชาร์จอะไรเงี้ยก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ผมว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้ที่ในเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ฟีเจอร์การใช้งานในเรื่องการชาร์จเนี่ยก็มีมาให้จัดเต็มแบบไม่แพ้การใช้งานในด้านอื่นๆเลยนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็ สี่เปอร์เซ็นต์ละ เดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยให้เขา run ไปแบบนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนชาร์จเต็มอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าเขาจะใช้เวลาไปเท่าไหร่สำหรับเจ้า Infinix Hot หกสิบ Pro Plus เครื่องนี้ครับผม ตอนนี้เราก็ชาร์จแบตครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาใช้เวลาไป หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบเอ็ด นาทีนะครับทุกคน ตัวนี้ผมชาร์จไปครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยได้แบตมาที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ชาร์จไป หนึ่ง ชั่วโมงได้แบตมาที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับศูนย์จนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สาม นาทีนะครับ แล้วก็ไอเปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบ เนี่ยมาจนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งร้อย เนี่ยค่อนข้างเร็วเลยนะ ใช้เวลาประมาณ แปด นาทีเองนะครับทุกคน สรุปแล้วสำหรับเจ้า Infinix Hot หกสิบ Pro Plus นะครับ แบตเตอรี่ความจุ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์กับชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ถือว่าเร็วเลยเนาะ ก็ชาร์จไปที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบเอ็ด นาทีนะครับผม ก็โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ